สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันนั้น ศุกร์เด้อพี่น้องเด้อเช้าวันศุกร์ที่5พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านนาเหมืองน้อยพี่น้อง อำเภอ พังโคนจังหวัดสกลนครเลยพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวราคาควายหมดเลย มื้อนี้ก็ งัวควายก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งเสร็จงานปีใหม่ ในห้อยคนหนึงก็ยังบ่เอางัวควายลงหลายพี่น้อง แต่ว่ามันก็ มีงัวมี ควายพอได้เบิ่งอยู่พี่น้อง พอได้เบิ่งอยู่
มื้อนี้ปั้นไล่กันเนี่ยฟังมื้อนี้ปลากันเนี่ยเอาพวงมาให้ไล่
ครับผมครับผม
ไล่ไปส่งลูกค้า
พี่น้องมาเบิ่งหาเบิ่งตัวมันเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงแต่ว่างัวมาหลายควายที่รู้สึกว่าหลายอยู่ นะครับพี่
700ไปมึงไปจะ ตัดสิ
โอ้ย
เป็นแม่ลูกแม่ลูกบ่
ครับผม
โอ้เพิ่นให้เท่าไหร่
เพิ่นให้30,000
ให้30,000
30,000
ไปหาเขาเจ้า
บ่อยากไปมันเข้าหูเลย
บ่เข้าหูเขาเลย
เออมันเป็นจะได้
เอาก็กินฝ่ามือเดียวมันให้ เดี๋ยวเอาต้มให้เท่ากัน
เอาตัวนี้มาบอกมึงมันจะคุยจะขาดได้
มันก็บ่แล้วมันหลวมเขาจักอยู่เนาะ
จะได้จักบาทจะได้
เออได้31,500เลย
โอ้31,000กับ500
เออ มันหลบเอาเงิน500สองตัวนี่เพราะว่าซื้อควายแล้วมันซื้อแก้มือหมด
เพิ่นจะได้31,000กับ500พี่น้อง เป็นแม่ลูก แล้วเพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง
เอาซื้อแซ่ลูกยนซื้อพัน
เอา1,000
1,000เลย
เอาค่าใบมาเอาค่าใบมา
เพิ่นซื้อไปกันแล้วพี่น้อง
สุดยอดได้กัน
31,000กับ100
ส่งใจเอา
ห้อยนก ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเขาจนชื่อได้แล้วมึงก็เมียนี่สไตล์มึงนั่น
ตายดิ
แบบนี้เป็นวันปีแต่ปีกายนี่ปีนี้ก็เป็นอีกแล้วมึงนั่น
ยังเปลี่ยนอยู่ เอาไปเลย เอา ลุงไป ลุงเข้าไป
เจ้า 4,000 คือมันเว้าตัวให้จังได๋
ว่าเพิ่นว่า 3,500 13,500 เขาเจ้าก็สิขายต่อ 14 พุ้นแหล้ว 3,500 ราคางัวน้อยพี่น้อง เขาเจ้าต่อรองกันอยู่ ขายจักบาทละซ้ำนี่ 10,000 10,000 พี่น้อง เพิ่นว่าแม่ฮ้างสมหาเสน่ห์เพิ่นว่า ฮะ เพิ่นว่า 10,000 เลย โอ้ย แม่แยกลูก ลูกสามแล้ว ลูกตัวผู้เนาะ ลูกชาย แม่มันสมอีกบ่ แม่ท้องว่างพี่น้อง แม่ท้องว่าง ราคาเท่าไหร่ล่ะ
35,500
35,500 พี่น้อง ลูกสามตัวเนาะ
ครับ
ราคาต่อรองพร้อมส่งเด้เนาะ
พร้อมส่งครับ
พร้อมส่ง ส่งจักโลล่ะ
10 โล
50 โล นี่พี่น้อง เพิ่นว่าพร้อมส่ง ส่ง 50 โล ราคา 35 ห้อยทุยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เบอร์ติดต่อครับ เบอร์
090
090
334
334
7133
7133 พี่น้อง นี่ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ ผู้ใดสนใจโทรมาเลย
เอาปืนไม่ก็เลยน่าใส่กูสิ
เป็นงัวเถิกพี่น้อง ราคาฮ้องไว้ 27 บ่ติ 27,000 พี่น้อง 27,000 แต่ว่าเป็นงัวเนื้อ งัวผู้ งัวสายขุน
เนื้อก็ได้
เนาะ
ขุนก็ได้ งัว
ขุนแต่เนาะ มันโครงสร้างดีพี่น้อง
เนื้อก็ฮอด
ราคา 27,000 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยเขียว เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
081
081
873
873
9806
9806 เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเถิกเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาเลยพี่น้อง มาสอบถามเอา เพิ่นจะได้จักบาทเลย
อยากได้ 10,500
10,000 กับ 500 เอาไปล่ะ
ให้ยุ้ยให้ยุ้ย
บ่
ทั้งว่านอนให้หมื่นกับ 200
โอ้
ขายเจ้าสอนขายเจ้า
ยอมแพ้ ครับ ยอมแพ้เอา
200 ได้ 500 สิเอาแต่หุ้นมันคืน เพราะว่าได้ค่าน้ำมันละ
โอ้ หุ้น
ขาย บ่ เพิ่นให้ 200 นะ แต่บ่ขาย เพิ่นก็ใจดำขนาด ใจดำขนาด
สอน
ขายไว้มันรู้
10,500 ว่าติ
โกกโกกแล้วก็ขาย
ที่นั่นราคา 10,500 บ่
แม่นครับ หมื่นกับ 500 ครับ ราคาขายเลย
พี่น้องเพิ่นว่าราคาขายเด้ หมื่นกับ 500 เป็นงัวแม่พี่น้อง งัวแม่นาง 10,500
อยากได้หมื่นกับ 500
เนาะ ของห้อยนัดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยนัดพี่น้อง เบอร์ติดต่อเบอร์
082 ครับ
082
104
104
2350 ครับ
2350 เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยนัด เป็นแม่นางพี่น้อง หมื่นกับ 500 ราคาขายเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ได้ให้ต่ออีก ราคาขายเลย ตัวเถิกเนาะ รูปหล่อพี่น้อง ตัวผู้ สายขุนเอาไปขุนเอาพี่น้อง เท่าไหร่ราคาเพิ่นตัวนี้
8,500 ครับ
ราคา 8,500
บ่ฮอดหมื่น
บ่ฮอดหมื่นพี่น้อง เถิกน้อยรูปหล่อพี่น้อง ราคาต่อรองได้เนาะ
8,500 ครับ
ราคาต่อรองได้พี่น้อง ห้อยไผ่ทางวานอน เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892
ห้อยไผ่วานอนนะครับเด้อ สกลนคร
เจ้ามาหาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่ แต่ว่ามันเห็นบ่มีงัวหลายมื้อนี้เนาะ
โอ้ย อยากไปตัวกันหรอก เขาจมเขาก็ได้ 2 เดือน เขาทับตัวมัน
หาหยังล่ะยาย
มันไผเอ็นอะไร
งัวบ่ ไปเลี้ยงเนาะ อยู่ทางใดล่ะยาย
อยู่นี่บ้านคำเจริญ
คำเจริญนี่เนาะ ได้จักตัวละไป โอ้ เพิ่งมาฮอดเนาะ หาเรียกเบิ่ง แม่งามๆ มาละซ้ำนี่ขายน่ะ
โอ้ย ขายอันตัวละ 8,000 ไปครับ
เอาบ่ฮอดหมื่นบ่เดี๋ยวนี้ บ่ หรือว่าบ่ฮอดหมื่น 18 พี่น้อง สองตัวนี้ก็แม่นทั้งสอง
แม่น มันถืกกันเลยครับ มันถืก มันเนี่ยถืก
โอ้ งัวเนื้อมันถืกบ่ เพิ่นว่างัวเนื้อมันถืก ตัวละ 18 เป็นงัวเนื้อพี่น้อง ราคางัวเนื้อ สำหรับผู้ใดมีงัวสุดลูกคอกเนาะ ปีนี้ถืกทุกกว่าทุกปีเนาะ
ครับ ขายไปแล้วครับ โทรมาถาม
บ่
เออ ขายแล้วว่าเมื่อกะมื้อนั้นน่ะก็ขายมื้อนั้น
บ่ สายเนื้องัวถูกพี่น้อง งัวเนื้องัวมันแถวนี้แม่นเบิดแหละ งัวมันงัวเนื้อเขาเจ้าเฮ็ดซื้อไปลงเขียงพี่น้อง สำหรับงัวเนื้องัวเขียงขายดีพี่น้อง แต่ว่าหันราคาถูก บ่ได้แพงในราคา ราคาถูกๆ แต่ขายดี บอกงัวเนื้อ งัวเนื้อนี่ งัวมันมีปัญหา สมบ่ติด นี่ก็เอามาขายให้ในตลาดนี่พี่น้อง เขาเจ้าก็ซื้อในราคาเนื้อให้ บางคนก็บ่เข้าใจว่างัวเนื้อคืองัวหยัง งัวเนื้อก็คืองัวเอาไปฆ่าพี่น้อง เอาไปฆ่าโรงเชือด เพราะว่างัวพวกนี้มันสมบ่ติด มันสมบ่ติด เป็นหมันจังซี่พี่น้อง มดลูกออกจังซี่ เขาเจ้าก็มาขายเป็นราคาเนื้อ ขายราคาถูก บ่แม่นขายแบบงัวไปเลี้ยง ขายไปเฮ็ดเนื้อ นี่รถเพิ่นสำรองไว้ รถเพิ่นจอดเอาขึ้น นี่แม่นเบิดเลยแถวนี้ นี่พี่น้อง สำหรับงัวเนื้อ 18,800 กับ 500 พี่น้อง เป็นแม่นางแม่สาวเนาะ ราคาอยู่ที่ 18,500 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่อ่อง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
084
084
393
393
5164 จ้ะ
5164 พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยง แม่นาง ราคา 18 โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ หากผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง งัวไทยพี่น้อง เท่าใดล่ะอยากได้ราคามันน่ะ
อยากได้ 14,200
โอ้ 14,200 นึงเนาะ ราคาขายในตลาด
เออ ขายนี่นะ ต่อได้หลักร้อยนี่นะ
ละ เพิ่นว่าราคาขายในตลาดนี่ 14 กับ 200 เลี้ยงก็ได้ เฮ็ดเนื้อก็ได้เด้
ขายราคาเนื้อครับ บ่ได้ขายราคา
เนาะ ขายราคาเนื้อ เนื้อถึง ได้เนื้อถึง นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 14 กับ 200 14,200 งัวนี่บ่มีดูกเด้ งัวดูกน้อยๆ นี่ 14,200 แม่นั่นเด้บัดนี้
แม่นั่นขายแล้วครับ แม่นั่นน่ะ
ของเฮาคือกันบ่
เออ แม่นั่นขายแล้ว 13
13
500 นั่น
13,500
14,200 ตัวใด
อันนี้ 14,200 แต่ว่าเป็นงัวไทย งัวไทยเนาะ เบิ่ง
ต้องได้ซื้อเด้
ส่องเบิ่งคักๆ
ซื้ออยู่นี่
เออ
บ่ได้เอากำไรหลาย
เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
แค่กำไร 3,000 นะ
อ๋อ ยังบ่เชื่อกันอีกเด้อ
เอาใบมาแล้วมึง เอากระถามเลยเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เพิ่นจะได้ 14,200 พี่น้อง
บ่มีปัญหา ได้จักตัวแล้ว คือโบจะได้จักตัวแล้ว ได้จักตัวแล้ว
ยังบ่ได้
ได้จักตัวแล้ว
จักบาท ยังบ่ได้จักตัว
จะได้ 14,200
โอ้ ตัวนี้มันมีตัวดีนี่แหละ ย่างมันในตลาดตรงนู้นนี่ ตัวไหนมันดีนี่
เพิ่นยังต่อรองอยู่
โอ้ย เนาะ คุยกัน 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 ต่อกัน
ต่อรอง
ต่อ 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 ต่อ
โอ้
แต่เก่าก็ซื้อได้ควายดอนนี่
กุ้งถุงจักบาทละกุ้ง
ฮะ
วันจันทร์แล้วก็ไปวันอังคาร เขาเข้าหุ้นน้ำเฮาเนี่ย
อยู่ไส
โอ้ ขายถุงละ 40 กุ้งพี่น้อง กุ้งป่น โอ้ เนื้อก็มี เนื้อถุง จะได้จักบาทละเนี่ย ได้เลย
หัวอยากได้ 5,500 มองขายนะ
25
เอาเพื่ออันเปลี่ยนกันไปคุณซื้อให้เจ้าเอาอยู่บ่
อยากได้ 25 ว่าซั่น
โอ้นะ เขาจะซื้อมาเจ้า
เอาไปแลกเอา โอ้ 25 ว่าซั่น
แล้วหยังล่ะ มีปัญหากัน
งัวแดง
3,000 เขาก็ให้